นี่คือภาพบรรยากาศและความสวยงามของเขื่อนหัวนา ซึ่งเขื่อนหัวนาเป็นเขื่อนขนาด สิบสี่ บานประตู กั้นแม่น้ำมูลระหว่างบ้านกอก ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ และบ้านท่าลาด ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนหัวหน้านอกจากจะเป็นเขื่อนที่กั้นน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้น้ำแล้ว ยังเป็นถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดศรีสะเกษ ช่วงระหว่างอำเภอกันทรารมย์กับอำเภอวารินชำราบ ตอนนี้เขื่อนหัวนาเพิ่นกำลังพร่องน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำรองรับหน้าฝนที่สิมาถึงครับ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เขื่อนหัวนาก่อนก่อสร้างจะมีการทำทางระบายน้ำขึ้นมาอีกทางหนึ่งครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ทางด้านบนของภาพ นั่นคือร่องน้ำมูลเดิม ส่วนประตูที่กั้นอยู่ตอนนี้เป็นประตูร่องระบายน้ำที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อเปลี่ยนทางน้ำให้มาไหลช่องระบายน้ำช่องใหม่ นี่คือเขื่อนหัวนาครับ